ครั้งที่ หกสิบสี่ วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาว บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสี่ ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นายพงษ์พันธ์ ศรีพันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยาบูชาแด่องค์พระคัมภีติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
มหาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมะเทหิภิกขุสเตหิตเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิโลกาตาโตหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจาตโขจตุนังตุตาวาสกายกานังเทวานังเอตาทะโหสียังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมะเทหิภิกขุสเตหิตเพ เหวะอรหันเตหิทัสสหิยโลกาตาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจายโนนะมะเย ปิเยนะภควาเตนุปัสสังกมยามะปัสสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภาสยมติอาตโขตาเทวตาเสยถาไปมนามะพลวาปุริโสสัมมิชิตังวาปาหังปัสสาเลยปัสสาลิตังวาปาหังสัมมิเจยะเอวะเมวะสุทาวาสีสุติเวจุนตละหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีมหาสมโยภวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมะหิมังธรรมธรรมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังมันติอัตโขอปราเทวตา ภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีตันตระภิกขโวสมาตังสุกิตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารทิวาเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปัฏฐิตาติอัตโขปภา ปาลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีเขตวาคิลังเขตวาปริคังอินทกิลังโอหัจจมเมจาเตจรันติสตาวิมาลาจักขุมตาสตันตาสุสุนากาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีเยเกปิพุทธังสรณังคาตาเสนาเตขมิสันติอปยาปุญญายามนุสังติหังเทวกายังปริโปเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยโพเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาตาโตสุเทวตาสนิปตตาหนติตาขาคาตังทัศนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมันตานังโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาหิสุเยยะทาปิมายะหังเอตระหิเยปีเตภิกขเวภาวิสติอนาคตมันตานังโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภาวิสติเยตาตาปิมายะหังเอตระหิอากิตมิภิกขเวเทวกายานังนามา นิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิตมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรถาปาสิสามีติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตาทโวจาสิโลกามนุกันสามียันถาภุมตทัตติตาเยสิตากิริขปะ ลังปหิตันตาสมาหิตาปุสุสิหาวาลาเสนาโลมังสาพิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุตาวิปัสสนา มานาวินาพิญโยปัญจสเตตันตวาวนิกปิลวตเตตโตอมันตยิตตาสาวเกสนนิระเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถภิโกเตจาอาตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสานังเตสัมปตุระหังยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตามันทักสุงสหัสสังอาตาสัตตลิงสตังเอเกสสานังอมนุสานามันทักสุงอเปเกนันตมันทุกุมทิสาสปาภุกามิจันจาสพังอภิยายาวกิตวานะจุมาตโต อามันตยิตตตาสาวเกสนิเนนเตติโอกายาภิกันตาเตนิวาตามิภิกขโวเยวหังกิตยิสามิกิลาหินุปสสตสหัสสายกะ ยักขากุมากัปปิลวัตวาทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสัตติโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังนุมิติงวนังสาสาหัสสาเหมะ วาตายกานันตวันนิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสาสายกานันตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนมัทมนาอาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสุราสาสาสายกานันตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัตติโนมัทมนา อาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิจาปัจจสตายขณะนันตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสัตติโนมัทมนาอาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโลราชกาหิโคสุเวปุราสานิเวสนังพิญโยนังสาตาสหสังยกนังปายิรุปาสติคุมพิโลราชกาหิโคโสปาคาสมิติงวนังปูปุริมันจจิกสังราชาทัตตะละโทปัสสะเสติคันธปนังอธิปติมาราชายสัตติสุพุตาปิตัสสะ พระโวนธรรมนามาตพลาทิมโตจิติมันโตนะมันโตยสัตติโนธรรมนาภิกขุมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินัน จาติกสังราชาวิรุฬหงตปัสสะสติคุมันตานัง อาธิปติมหาราชายสัตติสุพุตาปิตัสสะพระโวนธรรมนามาตพลา อิติมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัตติโนธรรมนาภิกขุมุงภิกขุนังสมิติงววานังปัจฉิมันจาติกสัง ราชาวิรูปโกปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติสุพุตาปิตัสสะพระโวนธรรมนามหาปลาทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสัตติโนมุตมนาภิกขุมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตารัญจติสังราชาวิโรตปัสสะสติก็ยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติสุพุตาปิตัสสะพระโวนธรรมนามหาปลา ทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสัตติโนมุตมนาภิกขุมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตะละโททักขิเนนะวิรูละหะโกปัจฉิเมนะวิรูโขกุโลอุตาลังทิสังจตาโลเตมหราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทารมนาตังสุวรรณิกปิลวัตเวเต สังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสัทธามายาคุเกนทุเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหาจันทโนกามาสิโตจัจจินุกันทุนิคันทุจาปนาโทปามันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะกันทโพนาโรราชาเจ้าโนสาโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมบุรุสิริวัสสาเอเตยันเยจาราชานุคันทปาสหราชิวิโมทมนาภิกขุมุงภิกขุนังสมิติงวรักตาคูนาภาษานากาเวสราสาอาตัญชกากัมพลสตลาภูปายากาสหายาติวิยามุนาทัตตลตาจานาคูนากายสัจโนเอลาวโนมหานโกสุปาคาสมิติงวรังเยนาคาราชีสหสาอาลันติทิปาชิชาปากีวิสุทธจักขุวิหายสาเทวานามัชฌปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนาโตเขมามะกาสีพุทโธสันหาอิวาจาหิปวาหายันตานาคาสุปันนาสรนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระเถนะสามุทังสุราสิตาปาตโลวาสวัสเสเตทิมันโตยสัตติโนกาลกันชามาพิสมาสุราธานาเวคาสาเวปา กิติสุกิติจาปหารโทนมุกีสหสตัญจะภลิปุตนังสเปเวโรจนมากาสันหิตวาภลิงเสนังลาหุพันธมุปาคามุสมาโยธานิพันธันเตภิกุนังสมิติง ว่าว่านางอาโปจะเทวาปตาวิจเตโยวาโยตคะกลุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหาเมตากนุนากายกาโพเทวายสัตติโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันโยทิมันโตชติมันโตวนามันโตยสัตติโนธัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงว่านางเวตุ จาเทวาสหารีจาสมาจตุเวยามาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคุบุรกิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคุบุรกิตานาขันตานิปุรกิตวาอาคุมันทวาลาหากังวาสุนังวาสาว โวสาโกสาโกปาคะปุรินทโตสสิเตทัสทากายาสเพนานาโตตาวันนิโนอิทิมโตจิติมันโตวนะมันโตยสติโนมทัมมนาภิกมุงวิกนังสมิติงวนังสุ อาถาโกสนาภูเทวาชาลามา มัคไขสีขาลิวาอลิถากาจาราชาจาอุมาภุมภานิพาสิโนวาลุนาสหธรรมาจาจุตาจาเนชกาสุเลยาลุจิลากัวกัว วาสวะเนติโนทเสเตทัสทากายาสุปินานันตวันโยทิมโตจิติมโตนะมันโตยสติโนมทัมมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามานุถุ ตามาทิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาตาโกลโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปะละกามหาปะละกาโคเทวายสัสสิโนทเสเตสัสทากายาสปินานันตวันโยทิมันโตจิติมันโตนะมันโตยสัจโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติงวนังสุกากลุมหาลุนาคูเวคณสาสหาโอทาตากัญญาหาปมุขาโคเทวาวิจักกานาสทา มาตาหาลคจามิสกายยสัตติโนทนายังอาคาปจุนโนโยทิสาวิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันโยทิมันโตจิติมันโตนะมันโตยสัตติโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสามิติงวานางขิมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัตติโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานิมันนาลติโนอาโคตตากุปาลานิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันโยทิมันโตจิติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมัทมนาภิกมุงภิกนัง สามิติงวนังสักเขเตเทวนิกาสเพนานันตวันนิโนนามันวเยนะอคันถุเยจันเยสัทธิสาสหปาวุธาชาติมักกิลังอุคตินามนาสาวังทักเขมุขตลังนาคังจันทังวะอาสีตาสิทังสพัมมาปนุตา มัตโตจาปุตาอิทิมโตสหัสสังสนังกุมโลตินโสจาโสปาคาสมิติงวนังสหสปัม มาโลกานังมหามะพมพาตินมะ พิตินทติอุปาปโนชิตมันโตพิสมากายโยยสัตติโสทเสตาอินสราอาคูปันเจกวาสวัตติโนเตสัญจามัชฌาโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจ จะอสัพเพอภิกเตสินเตเทเวสัพพมะเกมาลเสนาภิกามิปัญจ กนาสามันทิยังเอตาคณหถาพันตตาลาเคนะพันธุสุโมตวันตาปริวาเลตามาโวมุจิตาโกจินิงอิติตาสามาเชโนคณหเสยังอเพสยิปนินาตาลมาหัจจาสลังกันตนาง วานะเพระวังยถาภวุตโกเมโคธนยันโตชาวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติสัมพุทโธสยัง วาเสตัญจะสพังอภิยายาววะกิตวานะจักมาตโตมันตยิตตาสาวเกสารณีละเจมานะเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจาตัปปมะกะลุงสุตวา พุทธันสาสาสานังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมันปีอิสยุงสเพ วิชิตสังคามาพยาติตายสัจจิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชนีสุตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาลตานะตายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปาลาลาเมสุลาสิทธิพมมาจาอินทาจาจาตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงชังคาจัสสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะตรณีตรณีอุทะทิอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขกลละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรคีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีชาเคนทนาคีปีศาจจาภูตากาลีชยะชยะตุนิมิตาโลกีชยะชยะสิงคีสุธาธานามุขาชาชยะชยะวรุณนะมุขาสาตาชยะชยะตัม ปาทินาคากุลคันทกชยะชยะคะคัญชพลนาตุลุงสุขาลาภูชงสิหา พยัคฆพีทีปาชยะชยะวรุณนะมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปูนาสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะตา ธรณีตาเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสาตินสตาชยะชยะมังคาราดัญญาภวะเกชยะยะชยะวรุณยะเกชยะชยะลักขสีสุระภูชะเตชาชยะชยะภเมนทักนาชยะชยะราชาธิราสาชัยชยะชยะปัทวิงสปังชยะชยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโลหะโลหะดินเทวาชยะชยะภมาสุรโขชยะชยะนาโควิโนหโก วิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวาลุโนปิจาคีวายโยจาปาชุนโหกุมาโรทตาลทาโกอาตาลสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยหิสีโนสาวกาสัมภชัยยะลามุภวันตุเตชยะธัมโมจาสังโฆจาทัสสาปาโลจจยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตชัยเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธันสาสิริมโตอายัมมลันสาจะปาปิมโตปราชโยโกสายัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตาตาธรรมมาคานามหิสุโนชโยปิพุทธันสาสิริมโตอายังมลันสาจะปาปิมโตปราชโยอุโกสายัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตาตาอินทคานามหิสุโนชโยปิพุทธันสาสิริมโตอายัมมาลันสาจะปาปิมโตปราชโยโกสายัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามหิสุโนชัยโยปิพุทธันสาสิริมโตอายัมมาลันสาจะปาปิมโตปราชโยโคสายัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคนามหิสุโนชัยโยปิพุทธันสาสิริมโตอายังมาลันสาจะปาปิมโตปราชโยโค สยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคานามเหสิโน ชัยยันโต ชัยยัน ชัยโยปิพุตันสาสิริมโตอายังมรันสะจะปาปิมโตปราชโก ปราชโยโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหอิชยันสุจยมังคะเล อปาลาชิตบัลลังเกสีเสปทวิโมกเลอภิเสเกสัมภะพุทธานังอคปโตปโมทติสุนังขาตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจาสุริถังความมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิถีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตันเทปทักขิเนเตอัตตารัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหนตัสหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐานิอธิฆาตาธิกายุโกสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพาทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะสาสานังยากาจิปัฏฐ นาเตสังสพเพปุเรนตุมโนลาถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวลากาโลกาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทากายาสุขังขิตาสุขังอรหันตุยถา ละหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวานีอา นากาปินทิกัสสะอาราเมตันตละโขภควาภิกขุอามันเตสี วะขะ ภะคะโวติภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมายิยามตาสัพเพสังขารานินจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาคิกาติเทเสติปัญญาเปติปัปตาเปติวิวาลติวิปัจจติอุตานิกโลนติสัพเพสังขารานินจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาสา ธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาคิกาติเสเสติปัญญาเปติปัปตาเปติวิวาลติวิปัจจติอุตานิกโลนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอากิจจติเทเสติปัญญาเปติปัปตาเปติวิวาลติวิปัจจติอุตานิกาโลนติสัพเพธัมมาอนันตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีนังนา นวาคเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังเป็นสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกัมปังตังวิตามานุภาลูหเยผู้ใดเห็นธรรมะอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาคองเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเจวจิตจามาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสัมภาลันเตนามหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตังปีปิงอโหรันตามตันทิตังตังเวภัตเตกาลโตติสันโตอาขิตกเตมุนีติผู้นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นแม้ อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณาสัพเพสังขารานินจาสังขาร สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนันตาสัง ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่า ตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมาลานังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามาริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะละนะปริโยสามังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะละนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอสังกายโยอจีรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสยสติจะนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลังอิวังปาดูดันว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปาสาโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามาลันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่มาลิงสุจามาลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวังมาลิสมิเราจากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มี แก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินกิยังกินกิกุสลังกัมมังสัพเพหิกเตหิกตังบุญญังโนนะโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานิอธิกาตาธิกายุโกสตาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ ญาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ อายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขา ปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอาจายิ ลียุปัจชายสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพนขันตาสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ เทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาทินีทุเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันตุภูชิตาโสติงกโลนเตทวิหารมันเตเลเถราจมัจจานวกาจภิกขุสาลานิกาธานาปฏิอุปาสกากามาจเสสานิขมาจอิสลาสัมปานพุตาสุกิตาภวันตุติชลาภุจาเยปิจะอันทสัมภวาสังเขทชาตาทาโวปปาติกานินยานิกังธัมมาวลังปฏิจเตสัมเพปิทุขันสกโลนตุสังกายังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจบุคลาสังโฆหนตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหลกัตตุสัพธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติ สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยัมปเปติเตปัสสนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีธัมมาตาลังปเวชันโตกาลีเทโวภวสตุวุติภาวายาสตานังสมิตังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจันตละจังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชานุปจังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยาปตาจนิพยาโสกัปปตาจนินโสกาโหนตุสัพเพปิปริโนเอตาวตาจาเมสัมปตังบุญญาสัพพตังทเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทัทันสุสัทธายะสีลังลักขันตุ ตุสัพพทาภาวะนาพิลตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาสุมังคลคตาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจายังพลังอนันตนันจาเจนะละขันพันธามิสัพพุทโธสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจายังพลังอนันตนันจาเทชนะละขันพันธามิสัพพุทโธสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจายังพลังอนันตนันจาเจนะละขันพันธามิสัพพุทโธสัพเพ พุทธาภรปตาปัจจิกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะขันปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขังปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขันปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขันปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขันปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขันปันธามิสัพพโสสพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเกนะลักขังปันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลจงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทนพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์บุรีได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ